ฟังแล้วดิ
ไซน์พอดแคสต์
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการฟังแล้วดิ ไซน์ Podcast อยู่กับผมแบงค์นะครับ
อยู่กับผมดิวนะครับ
วันนี้เราอยู่กันสี่คนมีผมมีดิว แล้วก็เอก และอีกคนหนึ่งก็คือพี่ฮกแขกรับเชิญของเราในวันนี้ เดี๋ยวให้พี่ฮกแนะนำตัวก่อนเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมเอ่อที่เรียกฮกเนี่ยเป็นชื่อในสมัยมหาลัยนะครับ ความจริงอ่ะชื่อบิ๊กนะครับ แต่ว่าในเมื่อตอนที่ผมเข้าในสู่ในวงการก็จะมีอีกชื่อหนึ่งที่คนหลายๆคนเรียกว่าบิ๊กมหาหิง แล้วกันเอาสั้นๆง่ายๆนะครับเอาสั้นๆง่ายๆ
กว่าจะสั้นๆง่ายๆก็ยากยากเหมือนกันนะพี่นะ เล่นซะพวกผมหมองไปเลย <laughs> โอเค เออ ต้องเล่าก่อนว่าพี่ฮกเรียนอยู่ในคณะเดียวกับเราเป็นเพื่อนกันมา
อืม
เราจบมาในสายไอที
อืม
ในไอทีของเราก็จะเรียนพวกวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์
ใช่
แล้วก็เรียนพวกซอฟต์แวร์เป็นหลัก
ใช่
ซึ่งกำลังคิดว่าเรื่องที่เราเรียนกับเรื่องที่พี่ทำอ่ะ
อืม
มันค่อนข้างไกลตัวกันมาก
อืม
อืม งั้นก่อนที่จะเข้า topic หลัก ซึ่ง topic หลักของเราในวันนี้
อืม
ก็เกี่ยวกับรายการของเราก็คือฟังแล้วดิสายพอดแคสต์นะครับ เป็นรายการที่เอาเรื่องของการออกแบบมาพูดคุยกัน ออกแบบไม่ว่าจะเป็นแขนงไหนก็ตามอ่ะ เออ เราจะเอามาคุยกันในรายการ แล้ววันนี้เป็น Graphic Designer กับพระเครื่อง
ครับผม
ก่อนจะเข้า topic หลักผมอยากให้พี่เล่าให้ฟังหน่อยว่าพี่เข้ามาอยู่ในวงการนี้ได้ยังไง
โอเค คือเริ่มต้นผมก็ผมบิ๊กนะครับ ก็ทำงานประจำเหมือนทุกคนนะครับ ผมก็ทำงานประจำเหมือนทุกคน แต่ว่าได้มีโอกาสนะครับ เขาชวนเข้ามา ตอนแรกเขาชวนผมทำกราฟิกก่อน เขาชวนผมทำกราฟิกเกี่ยวกับการดูแลเพจของพระ แต่ทีนี้จับพลัดจับผลูอ่ะเขาเห็นว่าเราค่อนข้างมีไอเดียในการทำรูปต่างๆ ในการทำแบนเนอร์ต่างๆให้เพจ แล้วก็เลยแบบอ่ะลองให้ผมพูด ส่งแบบเป็นข้อคงข้อความไปนะครับ แล้วก็อ่ะแล้ววันรุ่งขึ้นตอนนั้นตอนวันเที่ยงคืนกว่าเลย วันเกิดผมพอดีเลยนะครับ เขาโทรมาบอกว่าบิ๊กลองมาไลฟ์สดดูไหม เออ เขาบอกว่าลองมาไลฟ์สดดูไหม แค่ทำนี้เขาบอก ผมก็เลยไม่อยากปฏิเสธโอกาสนี้ ก็เลยตัดสินใจเข้ามาไลฟ์สดในนี้ เข้ามาไลฟ์สดกับเขานะครับ ก็ผมขอเอ่ยชื่อแล้วกันเป็นเพจพี่ณมหาลาภนะครับ เออ ก็มาพอเริ่มจดจับพลัดจับผลูนะ ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ ในการไลฟ์สด ผมไม่รู้ อ่ะพระอันนี้เรียกว่าอะไร ก่อนไลฟ์สดทุกครั้งผมก็จะจด ก็ต้องจดรายชื่อรายละเอียดไปนะ ก็ไลฟ์สดมันก็จะมีตะขุกตะขักกันบ้างนะครับ ก็อาศัยประสบการณ์ว่าเราเป็นคนอายุพอสมควรนะครับ พูดอะไรไปก็ใช้เซนส์ใช้แบบการไหวพริบบ้างในการพูดไลฟ์สดครั้งแรก แล้วก็อ่ะนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นในการเข้าสู่วงการครับผม
ถามหน่อยดิว่าทำไมพี่ถึงอยากทำอ่ะ ก็อย่างที่บอกว่ามันไกลตัวใช่ป่ะพี่มีความกังวลหรืออะไรไหม
อืม
หรือว่าพี่อะชอบเรื่องพวกนี้อยู่แล้วอ่ะ
คือถามว่าชอบเรื่องพวกนี้ไหม แต่ก่อนเนี่ยตอนที่สมัยก่อนจนอายุ ตอนนี้ผมอายุประมาณสามสิบสอง จนอายุประมาณเกือบสามสิบเนี่ยไม่เคยชื่อไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เลย แต่ว่ามันมีเหตุการณ์หลายๆครั้งมากอย่างที่ไป backpack ไปเที่ยวคนเดียวแล้วเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับแต่มันก็ไม่ได้เอามา adapt ใช้กับชีวิตประจำวันสักทีแล้วก็ไม่รู้ว่าวงการพระเครื่องมันเป็นหน้าตาเป็นยังไงมีขนาดแบบไหน แต่พอแบบมันเหมือนอีกสายงานหนึ่งพอกลับมามันเป็นอีกโลกหนึ่งเลยครับคุณแบงค์ครับพี่แบงค์ฮะ นะครับมันเป็นอีกโลกหนึ่งเลยนะ มันเหมือนแบบว่าทุกอย่างที่เราเรียนรู้อะมันใช้คนละอย่างกัน นะครับเออทุกอย่างที่เขาเรียนรู้เนี่ยมันใช้ทางวิทยาศาสตร์ได้บ้างแต่ เล่นกับความเชื่อแล้วเป็นความเชื่อที่อาจจะเป็นเฉพาะกลุ่มเฉพาะคนไทยแต่กลุ่มมันมีเป็นกลุ่มมันมีจำนวนคนเยอะมากประมาณนี้ครับ
ซึ่งตอนเนี้ยผมก็คิดว่ามันก็ไกลตัวผมอยู่ดีอะตอนที่พี่ทำกราฟิกเกี่ยวกับพระ
อืม
เกี่ยวกับแบนเนอร์อะไรพวกเนี้ยมันมีหลักวิธีการคิดในการทำหรือว่ามีเรื่องที่ห้ามทำห้ามใส่หรืออะไรอย่างนี้ไหม
อืม สิ่งที่ห้ามใส่สิ่งที่ห้ามใส่คือเราหนึ่งเลยนะในการวงการในการทำนะครับเราไม่ไปดูถูกใครก่อน เราต้องหนึ่งเลยเราต้องนึกว่าเราไม่ดูถูกสติปัญญาต่อให้เราเล่นกับความเชื่อก็ตาม
อืม
เออเราจะไม่ดูถูกสติปัญญาของคนที่ต่อให้เขาเชื่ออะไรมากๆเราจะไม่ไปดูถูกเขาอ่ะพอเรามี mindset นี้ในใจ เราอยากให้เขารู้อะไร เราสื่อออกไป อยากให้เขาเห็นพระอยากให้เขาเห็นแบบว่าเอ้ยตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ผมก็จะ present อะไรนะแต่ว่าอย่าไปกระทบกระทั่งความเชื่อเขาเพราะว่าความเชื่อของคนเราไม่เหมือนกันเลยครับผมเข้ามาในวงการนี้นะ บางคนศรัทธาพระราคาหลักร้อยมากกว่าราคาหลักล้านก็มีเพราะว่าเขาเจอมากับตัว
อืม
เขาก็ให้เหตุผลว่าเขาเจอมากับตัวอ่ะเราไปเหยียบล้ำเส้นตรงนั้นเขาไม่ได้เราคุยกันได้ตรงกลาง เราคุยกันได้ตรงกลางเราก็รักษาขอบประมาณนั้นนั้นไว้ในการเริ่มต้นออกแบบกราฟิกต่างๆแล้วการออกแบบกราฟิก
อืม
ในวงการนี้ใช้ใช้เยอะมากครับอ่ะเดี๋ยวผมรอพี่แบงค์ในช่วงต่อไปอ่ะประมาณนี้ครับ
กูอะอยากรู้ว่า
อืม
ก่อนที่พี่มาทำตรงนี้อะเมื่อก่อนอะผมเคยคุยกับพี่แล้วพี่เคยทำกราฟิกพวกตัดต่อวิดีโอก่อนปะก่อนที่จะมาทำ
ใช่ใช่เคยทำอยู่
อะไรพวกเนี้ยตอนนั้นเป็นยังไงทำแล้วชอบหรือไม่ชอบอันนี้อยากให้เออแชร์ให้กับคนที่แบบอาจจะเพิ่งเริ่มเริ่มทำงานในสายงานเนี้ย
คนที่เริ่มทำงานในสายงานนี้สำหรับด้านกราฟิกนะเอาตอนที่ย้อนไปประมาณเกือบ ประมาณ หกเจ็ด ปีก่อนหน้านี้
อืม
การทำงานกราฟิกก็จะเป็นการทำงานตาม scope งานของคนที่เขาสั่งงานมาเราทำตามนี้แล้วมีความรู้สึกว่างานเนี้ย พี่เอาตรงๆนะกูอะเบื่อเลยเพราะมันทำงานซ้ำทำงาน
อืม
scope ตามลูกค้า
อืมงานซ้ำนี่หมายถึงอะไรอะพี่
งานซ้ำนี่หมายถึงมันต้องตัดต่อแบบเดิม
อ๋อ
มันต้องตัดต่อเอาเสียงอะไรเข้ามาตัดต่อกราฟงกราฟิกอะไรเข้ามาอันนี้มัน ค่อนข้างที่แล้วสิ่งที่ทำอยู่อ่ะมันอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ไปทำหน้ากว้างเหมือนคนอื่นเขาไง
อืม
เพราะกูต้องทำกูต้องตัดต่อรายการเดิมๆซ้ำๆอยู่ประมาณเกือบปี
อืม อืม
ออกไปประมาณหกสิบ หก หกสิบกว่าคลิป
อืม
อย่างเงี้ยซ้ำๆหน้าเดิมๆอะไรเงี้ยมันทำให้เกิดความรู้สึกว่าเอ้ยได้ประมาณนี้มันเบื่อเลยตัดสินใจว่าจะไม่ได้เอาทางด้านนี้ต่อ
อ๋อ
ประมาณนั้น
ตั้งแต่ตอนนั้นพี่ก็หยุดทำสายงานนี้เลยป่ะ
อืม ใช่หยุดทำสายงานนี้ไปเลยแล้วเราก็ หยุดทำสายงานนี้ไปเลยแบบหยุด stop เลยนะ
เออ
แต่ว่าอ่านจากจากพวก reference ที่เคยเข้าทุกวัน ก็กลายเป็น สองสามวันเข้าครั้งหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเข้าครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งเข้าครั้งหนึ่งจนถึงขนาดว่าแบบว่าไม่ได้ตามอะไรพวกนี้เลยไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ต่างๆ Vimeo Vimeo อะไรที่มันเป็น reference รวมๆไว้
อืม
ไม่ได้เข้าเลยแล้วก็แบบว่าใช้ ชีวิตกับพนักงานออฟฟิศอยู่อีกสามปี
อืม
พนักงานออฟฟิศเนี่ยก็คือทำแบบเป็นสายโรงงานเลยสามปีเลยไม่ได้เกี่ยวกับกราฟิกเลย
เอออันนี้ผมถามเพิ่มอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวโดยตรงเท่าไหร่อยากรู้ว่าตอนที่พี่เรียนอยู่กับตอนที่พี่ทำงานอะความรู้สึกมันต่างกันปะ
อืม
มันต่างกันเยอะไหม
โคตรต่างทำงานเหมือนทำงานเหมือนเราสอบทุกวัน ทำงานแม่งเหมือนเราแม่งต้องทำงานให้เสร็จทุกวันแล้วแม่งไม่ได้มีโอกาสแก้ตัวทำงานพลาดมึงก็โดนปรับตังค์
เออ
มันไม่ได้มีโอกาสไปอ้อนขอแบบว่าเฮ้ยผมเลทนะถ้าเจอลูกค้าเข้าใจก็โอเคแต่ว่าตารางงานเราต้องเป๊ะขึ้นความคมในงานแต่ละงานแล้วแม่งต้องเยอะขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่มึงมาจะมาทู่ๆอ่ะส่งไปเหมือนส่งเอาเอาคะแนนเฉยๆอ่ะคะแนนมึงมีร้อยคะแนน เออตอนเรียนมึงแค่ตัดเกรดเฉยๆอ่ะกว่ามึงจะตกมึงก็แค่คะแนนแย่มึงก็แค่ตกแต่นี่คือแม่งไม่มีผ่านกับไม่ผ่านสองงานแค่นั้นเอง
ซึ่งพี่คิดว่าตอนเรียนอะเรามีกรอบในการคิดที่ที่กว้างกว่าปะใช่ไหมมันไม่ได้น่าเบื่อเหมือนตอนทำงานปะ
ตอนเรียนเออตอนเรียนกว้างกว่าคิดว่าใช่
ถูกไหม เออ
ตอนเรียนกว้างกว่ากว้างกว่าเยอะมากเรามีเราสามารถออกแบบไปเรื่อยๆไม่ได้ถูกสโคปแค่ว่าไม่ต้องถูกบีบจากหลายๆต่อ ไม่ต้องไปกระทบกระทั่งกับผู้คนข้างๆหลายหน่วย
อืม
เพราะว่าตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยจัดการกับคนเนี่ยรู้สึกว่ายากกว่าจัดการกับงานหน้างานตัวเองอีก
อืมจริงนะอันนี้เห็นด้วยเลย
อืมอืม
เออกำลังจะบอกว่าคนที่ออกจากวงการออกแบบส่วนใหญ่เป็นเหมือนพี่นะผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะจากคนรอบตัว
อืมคือคือแบบไหนเบื่อเหรอ
เออคือเบื่อกรอบมันซ้ำๆ
อืม
อืม แล้วมันเหนื่อยกับคนมากกว่าเหนื่อยกับงานอะ
ใช่แต่เอาแต่วงการนี้มันเป็น มันค่อนข้างที่จะคัดคนเก่งมากๆอยู่อะแล้วก็อดทนมากๆอยู่อะ แล้วผลตอบแทนที่ได้มันก็จะสมน้ำสมเนื้อ
ต้องเป็นคนชอบจริงๆป่ะ
เออ ต้องเป็นคนชอบจริงๆกูว่าทุกงานนะแม่งไม่ต้องเหี้ยหรอกทุกงานคือต้องเป็นคนชอบจริงๆ ต่อให้เป็นในวงการที่แม่งได้เงินเยอะถ้ามึงไม่ชอบสิบปียี่สิบปีมึงก็เหมือนอยู่แบบอ่ะได้มาแค่เม็ดเงินว่ะ
อืม
มึงไม่รู้สึกว่ามึงตัวมึงมีไปคุณค่าอะไรขึ้นมาขนาดที่จะพอที่จะ happy มากแบบมีความสุขกับชีวิตมาก หลายคนอาจจะคำตอบแม่งคือเรื่องเงินแต่ว่าอีกหลายคนก็ไปจัดตัดสินใจเข้ามาอีกว่า
อืม
ได้เงินแล้วเขาจะจบได้เงินแล้วเขาจะพอเขาไม่ได้อาจจะต้องการเงินก็ได้
ใช่ ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าสิ่งแวดล้อมของแต่ละคนไม่เหมือนกันไง ความจำเป็น
ไม่เหมือนกันเลย
ในในในเรื่องต่างๆมันไม่เหมือนกัน
อืม
ทีนี้เดี๋ยวจะออกนอกเรื่องไปไกล
อืม
ผมจะกลับมาเรื่องที่เราคุยกันไว้ในที่เป็นหัว topic ของตอนนี้
เออ
ผมเคยเห็นพี่โพสใน Facebook ว่ารับสมัคร
ว่า
graphic design หรืออะไรประมาณเนี้ยที่มาทำงานโดยตรงกับสิ่งที่พี่ทำอยู่อะเขาเรียกว่าอะไรพระเครื่องใช่ไหม
อืม อืม พระเครื่องพระเครื่องใช่
เออ อยากให้พี่อธิบายว่า scope การทำงานของก็คือ graphic designer ป่ะ
ใช่
อ่ะ scope การทำงานของ graphic designer ที่ที่พี่ต้องการอะหรือว่าคนที่เขาทำอยู่ในวงการเนี้ยต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างอะ
คือขอเกริ่นอย่างนี้ก่อน ขอเอาคร่าวๆก่อนว่าสมมติว่าคนพี่ๆที่เข้ามาฟังในช่องนี้ใหม่นะครับที่เข้ามาแชร์ในรายการใหม่ยังไม่คุ้นเคยกับวงการพระเครื่องวงการพระเครื่องแบ่งเป็นอาจจะแบ่งด้วยตัวหลายๆอย่างว่าเป็นพระเครื่องรุ่นใหม่กับพระเครื่องเก่าแต่ว่าในยุคสมัยใหม่ การทำพระใหม่รุ่นใหม่มันเปลี่ยนไป ในปีที่ปีหกสองปีหกหนึ่ง หกสอง หกสามเป็นต้นมาปีหกหนึ่งยังไม่เท่าไหร่ปีหกสอง หกสามมาเป็นต้นมาเริ่มสู้กันที่รูปแบบของเหรียญ เริ่มต้นกันสู้ที่รูปแบบของเหรียญมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าลงยาครับ
คืออะไรนะพี่
เหรียญพระลงยาลงยา
ลง
ลงยาลงยาก็คือเป็นการเอาสีอ่ะ ไปลงในเหรียญ
อืม
เอาสีไปลงในเหรียญเพราะว่าบางบางที่เคยเห็นมาแบบก็เป็นแค่เหรียญทองแดงใช่ไหมเหรียญสีเหรียญเงินเป็นเหรียญเนื้อทองคำ
อืม
แต่ว่าอ่ะแต่ก่อนก็มีแต่ลงยาแต่มันไม่แต่มันไม่ได้นิยมเท่าตอนนี้และทีเนี้ยการจะจัดสรรสีให้อยู่ในหนึ่งเหรียญตอนเนี้ยมันเป็นยุคของการไลฟ์สด
อือฮึ
มันเป็นยุคของการไลฟ์สดมันลากมาเกี่ยวไงยุคของการไลฟ์สดมันลากมาเกี่ยวเพราะว่า อ่ะโดยเฉพาะในช่วงโควิดเห็นชัดเลยคนไลฟ์พระเยอะขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอายกตัวอย่างง่ายๆถ้าในปีที่แล้วมีร้อยคนปีนี้ มีเกือบหมื่นคนอันนี้คือตัวเลขคร่าวๆนะถ้าปีที่แล้วมีพันปีนี้มีก็เป็นแสนอะ
แล้วพี่รู้ตัวเลขจริงๆปะ
คนไลฟ์เยอะมาก ไม่ไม่รู้ตัวเลขจริงกว้างมากสโคปกว้างมากคือแล้วแต่มุม
ประมาณอะ
คืออ๋อประมาณเหรอคือวงการนี้ที่เจอมาอ่ะอยากเอาพิจารณาจากง่ายๆเอาคนเฉพาะคนดูแล้วกันเพราะคิดว่าแค่คนดูไลฟ์อ่ะ แค่คนดูไลฟ์ก็น่าจะเป็นคนที่เล่นพระในประมาณหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมคนดูไลฟ์อย่างพี่พี่ดังๆสุดก็ดังดังที่คนดูเยอะสุดนะแต่ละไลฟ์ก็พี่บอยท่าพระจันทร์
อืม
ไลฟ์ทุกวันคนดูหมื่นขึ้นประมาณหมื่นห้าอันนี้แค่ channel เดียวอย่างพี่ป๋องก็จะประมาณสองสามพันสี่พันห้าพันมี
พี่ป๋องเขาก็อยู่ในวงการนี้เหรอ
ก็รวมๆคนละป๋องกันป๋องสุพรรณป๋องสุพรรณ
อ๋อคนละป๋องโอเค
ไม่ใช่ป๋องกระพล <laughs> เนี่ยกูโดนมุกอะกูหาพี่ป๋องที่อะไรแม่งถามแต่ข้าวต้มพี่ป๋องบอกว่าไอ้ห่าเอ้ยกูไม่ใช่ป๋องกระพล
<laughs>
แม่งเจอแต่มุกข้าวต้มทุกวันเลยฮะเออ ไอ้เหี้ยไปหาพี่ป๋องสุพรรณพี่ป๋องสุพรรณนี่เป็นแฟนพันธุ์แท้พระเครื่องคนล่าสุด
เออผมถามหน่อยดิพี่ทำไมทุกคนต้องมีนามสกุลต่อท้ายอะ
เออคนล่าสุด ถือว่าหนึ่งเลย
เป็นฉายาปะ
มันจะมีเป็นสายหนึ่งเลยเขาจะคิด สมัยก่อนที่เป็นฉายาขึ้นมาคือเป็นการบอกว่าตัวเองอยู่ถิ่นไหนตัวเองมาจากสายไหน
อ๋อ แล้วพระที่ได้มาก็จะอยู่ในในในถิ่นในละแวกที่ที่เขาอยู่ปะใช่ไหมมันก็เลยเกิดความน่าเชื่อถือมากขึ้นเพราะว่าเขาเป็นคนที่นั่นจริงๆ
ในละแวกนั้น ที่เขาที่เขาอยู่ ใช่มันจะเป็นคน
อ๋อ
แบบนี้
ดิวภูเก็ตแบงค์ปทุมธานีเอกลาดพร้าวอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้หมดได้หมด
อืม
บิ๊กบางนาแต่ตอนนี้บิ๊กเป็นอยู่บางนาแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเอกลาดพร้าวต้องระบุซอยด้วยนะ
เออ
เพราะลาดพร้าวกว้าง
ต้องระบุซอยเอกรัชดาเอกลาดพร้าวเออได้หมด
เรื่องลงยาเนี่ยมันมันก็หมายถึงว่าลงสีใช่ป่ะ มันคือการลงสีป่ะ
ครับ ลงสีเอาง่ายๆคือคำว่าลงสีนั่นแหละง่ายๆไปเลย
ก็คือสามารถจะเลือกลงสีอะไรก็ได้แต่ว่ามันก็ต้องมีการดีไซน์ว่าจะเลือกลงสีอะไรแบบไหนอย่างนั้นป่ะ
ใช่
อ๋อ
ใช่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  คือขั้นตอนพระ คือขั้นตอนพระมันอยู่มันดีไซน์เกือบทุกส่วนเลยเจ้าส่วนซีพีก็เอามาพูดมาพูดอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นอะเวลาเวลาที่ใส่ไปอะ
ก็ ใส่ไปข้างในเออ
คือคือวาด full body เขาเรียกว่าอะไรอะต้องต้อง
อ่ะเอออันอันดับแรกก็คือต้องวาดก็วาดสเก็ตก่อน
ขึ้นมาใหม่ปะ
วาดสเก็ตง่ายๆคร่าวๆรูปละสองพันบาท
มันไม่ง่ายนะพี่เอาจริงๆมันไม่ง่ายอยู่นะมันมันยากอยู่นะ
ราคาในตลาดนะ ไม่ง่ายไม่ง่ายแต่แต่ว่าคนที่วาด ทรงไทยเป็นเวลามานานแล้วอ่ะมันหายากมากเลย
คือแค่ลงกระดาษ
มันหายากมาก
ใช่ไหม
ลงกระดาษลงกระดาษนะลงกระดาษแค่รูปเดียวสองพันบาท
มันคงไม่ใช่วาดง่ายๆหรอกแต่ว่าเป็นงานเขาเรียกว่าดราฟแรกอะไรอย่างนี้ป่ะ
ดาบแรกแต่ว่าละเอียดไหมต้องละเอียดพอสมควรเพราะว่าดาบพวกนี้จะต้องถูกนำไปแกะบล็อกต่อ
อ๋อเอาไปทำบล็อกเลย
อ่าทำไปทำบล็อกเลยเอาไปทำบล็อกเลยทีนี้ ที่วงการพระเครื่องขาดคนคือส่วนงานตรงนี้
การออกแบบที่ดีคืออะไรออกแบบพระเนี่ย
สวยไม่สวย <laughs> อันนี้แม่งเป็นโจทย์
ผมอะถามจากคนข้างนอกถูกไหม
เป็นโจทย์ที่ยากมากๆเออเออเออ
คนที่ไม่ได้เล่นอะ เราก็จะมองสิ่งนี้ว่ามันมีลักษณะที่คล้ายกัน
อืมคือพิมพ์มันมีไม่กี่พิมพ์หรอกมันมีแค่ พิมพ์เดิมๆแต่รุ่นเลยออกมาซ้ำซ้ำกันเยอะมากเลย
หืม
ซ้ำเยอะมากเลย
ใช่ถูกไหมเออองค์ประกอบของหนึ่งดีไซน์อ่ะก็จะมีมีตัว
อืม รูปแบบเหรียญรูปแบบเหรียญก่อน
รูปแบบเหรียญอ่ะลักษณะก็มีไม่กี่ shape อ่ะ
อ่า อืม
แล้วถัดมา
มีไม่กี่เชฟมีไม่กี่เชฟ
ถัดมาก็จะเป็น
ใช่
เป็นเขาเรียกว่าอะไรองค์องค์พระข้างในอ่ะ
องค์พระข้างใน
ซึ่งเราไม่สามารถดีไซน์เพิ่มเติมได้มากถูกไหมเพื่ออ้างอิงความเป็นความเป็นบุคคลของเขาอยู่
ใช่เพื่ออ้างอิงความเป็นบุคคลของเขาอยู่ใช่อย่างถ้าใช้รูปคนก็ดีไซน์เยอะมากไม่มากไม่ได้ต้องอิงไว้
ใช่ผมก็เลยมองว่าเออพอสุดท้ายแล้วไม่ว่าเจ้าไหนทำก็จะมีลักษณะคล้ายกัน ก็เลยถามว่าความสวยงาม
อืม
ของแต่ละที่วัดกันยังไง
เทรนมาแบบนี้เรื่องเทรนคือลงยา เรื่องสองที่วัดมูลค่ามากที่สุดคือเกจิที่ปลุกเสก
พอดีไซน์เสร็จแล้วต้องไปปลุกเสก
ดีไซน์เสร็จดีไซน์เสร็จเหรียญเสร็จก็ต้องขนเหรียญที่สร้างแล้วทั้งหมดไปทำการปลุกเสก
อืม
ปลุกเสกเราก็ต้องดูในกลุ่ม อันนี้เป็นเรื่องยากที่จะระบุว่าเกจิคนไหนดีไม่ดีเกจิดีบางทีพระราคาถูกเยอะมาก เกจิเอ่อไม่ไปก้าวก่ายแล้วกันอันนี้พูดประมาณนี้ว่าเกจิดีราคาถูกมี
อ่า
อืม มันอยู่ที่กระแสคนมันอยู่ที่กระแส ของคนที่อยากได้แล้วการหาคนที่เก่งมันค่อนข้างสำคัญ ในเรื่องการออกแบบ เพราะหนึ่งเลยอะวาดมาเลย วาดมาแล้วมันสวยเอาไปแกะบล็อกแล้วสวย เพราะว่าจุปัจจุบันนี้มันมีเครื่องที่เรียกว่าเครื่อง ซี เอ็น ซี ในการออกแบบเหมือนเป็นเราออกแบบในมายา
มันคืออะไรอะพี่
อ่ะเหมือนมันเป็นเครื่องสามมิติ แต่เราออกแบบในมายาปุ๊บเราไปแปลงไฟล์เข้าเครื่อง ซี เอ็น ซี ใช่ไหม
ครับผม
สมมติว่าเราออกแบบโปรแกรมสามมิติเราไปปั้นเราปั้นเสร็จอ่ะเป็นเหรียญทรงเหรียญเลยนะ แล้วเราก็เอาไปเข้าเครื่อง
อืมอืมครับ
ซี เอ็น ซี เครื่อง ซี มันก็จะยิงเลเซอร์ ตามที่เราแกะเลยตามที่เราป้อนข้อมูลไปให้เลย เหรียญสมัยก่อนมันเป็นแผ่นโลหะใหญ่ๆ
ก็คือใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ก็คือไม่ต้องทำไม่ต้องทำบล็อกใช่ไหมพี่
ทำบล็อกทำบล็อกไงก็
อ๋อซี เอ็น ซีทำ
ซีเอ็น
แล้ว
บล็อก
ซีทำบล็อก
ก็ออก
อืมอืม
ซี เอ็น ซี ทำบล็อกแล้วก็มีบางส่วนที่ถ้ามันไวปุ๊บมันไม่ต้องทำบล็อกมันใช้ ซี เอ็นซี
อ๋อ
ยิงทุกองค์เลย การใช้ ซี เอ็น ซี ซี เอ็น ซี ยิงอ่ะข้อได้เปรียบมันคือเหรียญมันจะเรียบเนียน เหรียญเนียนวิบเลยเนียนวับเลย
อ๋อ
เออ
เรื่องของระหว่างอะการใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี เนี่ยต้นทุนการผลิตเนี่ยมันสูงไหมหรือว่ามัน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 ช่วยลดต้นทุน
ซี เอ็น ซี ถ้าทำเองลดต้นทุน
อื
ถ้าไปจ้างเขาสูง
ม
อืมถ้าทำเองอ่ะมันลดต้นทุนคือถ้าเรามีทุกอย่างในองค์ประกอบอยู่ในมือเราอ่ะ
อืมครับผม
มันถูก ซี เอ็น ซี เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เหรียญสวยมากเพราะมันจะขอบเหรียญมันจะเกลี้ยงเลย ขอบเหรียญจะเกลี้ยงเลย ถ้าเป็นเหรียญสมัยก่อนขอบเหรียญก็จะเป็นแบบกดปุ๊บแล้วก็เป็นเอาเลื่อยมาฟัน เอาเลื่อยมาขูดออกก็จะมีรอยฟันเลื่อย
มันก็จะไม่เนี้ยบ
เออ มันยังไม่เนี้ยบแต่ว่า มีฟันเลื่อยไม่มีฟันเลื่อยเขาเอาไว้แยกยุคช่วงของการสร้างพระ เออไม่ว่าจะเป็นทรงกระบอกหรือว่าอะไรเพื่อมันมันเป็นเทคโนโลยีแต่ก่อนนะพระเหรียญนะพระเหรียญแม่ง เมื่อสิบปีที่แล้วเซียนพระแม่งส่องกันตาแตกเลยไม่รู้อันไหนเกแท้
อืม
ไม่รู้เลยอันไหนเกแท้เพราะว่าไอ้เชี่ยตำหนิแม่งก็เยอะอ้าวไอ้เชี่ยอีกคนนึงบอกแท้อ้าวเนี่ยกูได้มาเนี่ยแท้ อ่ะจะดูเหรียญยังไงอ่ะก็เลยตัดสินใจกันที่ง่ายที่สุดก็คือการเอาวิทยาศาสตร์เข้าช่วย นั่นก็คือการดูเทคโนโลยีในชุกช่วงของเครื่องสร้างพระเครื่องปั๊มพระ อย่างยุคย้อนกลับไปห้า หกสิบเจ็ดสิบปีที่แล้วมันไม่มีเครื่องเลเซอร์นี่
ครับพี่
มันไม่มีเครื่องมันไม่มีเครื่องสมัยใหม่อ้าวแต่ก่อนมันก็ต้องเป็นเรื่องเอาเลื่อยมาเอาเลื่อยมาเลื่อยมาเรื่อยๆก็ต้องมีรอยเลื่อยชัดเจน
อืม
อ่ะหลวงพ่อองค์นี้สร้างองค์นี้ เมื่อปีสองสี่แปดศูนย์ สองสี่แปดศูนย์อ้าวเทคโนโลยีแบบ เครื่องนี้ยังไม่เกิดนี่ เทคโนโลยีแบบเครื่องนี้ยังไม่เกิดอ้าวไอ้เหี้ยถ้ามึงมาแบบเลเซอร์เลยเอามึงเกแหละ
นึกถึงไอ้นี่เลย คนฟังเพลงคลาสสิกอะ เวลาเขาได้ยินเพลงนี้ปั๊บเขาบอกเลยว่าเพลงนี้อยู่ในยุคไหนใครเป็นคนแต่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คล้ายๆกันเลย
คำถามสุดท้ายนะ
เออมา
อ่ะคำถามสุดท้ายคือถ้าสมมติว่าสนใจในวงการนี้อยากเข้าไปพัฒนาหรือว่าออกแบบอะไรก็ตามในสัก process ในในวงการของพี่อ่ะผมไม่รู้เรียกว่าอะไรอ่ะต้องมีความรู้พื้นฐานอะไรบ้างแล้วก็ต้องเป็นคนแบบไหน
อืม
คุณต้องอดทนก่อนอันดับแรกอดทนเลยอดทนที่จะรู้ว่าอะไรคืออะไรสองก็คือไอเดียคุณวาดคุณมาออกมาเยอะคุณเมย์มาเท่าเยอะเท่าไหร่ คนเขาเห็นปุ๊บคนเขาจะไปหาคนเขาจะเริ่มทักหาคนเขาจะอ่าแล้วคุณถ้ามีคนวาดสวยคุณปั้นสวยคุณวาดสวยคุณปั้นสวยอ่ะคนทักหาไหมมาติดต่อมาทำให้ผมไหมมีแน่นอน มีแน่นอน คือวงการนี้โอกาสแม่งกว้างมากเพราะว่าโรงงานสร้างพระอ่ะมีเยอะขึ้นไวแต่ว่าสวนกับคนที่เก่งเรื่องนี้ มันสวนลงไปเยอะอ่ะเก่ง graphic design เก่ง graphic design จริงแต่คุณจะมาวาดท้าวเวสสุวรรณให้ผมไหมล่ะอ้าวไอ้พวกพาร์ททงพาร์ทเทลคุณเอามาใช้ไม่ได้แล้วนะ งานดีไซน์น้อยแต่มากงานดีทรงดีไซน์ที่มันไหนนี่มันนะอันนี้ต้องเล่นกับความเชื่อคนนะโลกกว้างในระดับนี้สักระดับหนึ่งแล้วคุณก็ต้องตั้งใจว่างานไอ้พวกเนี้ยคุณทำได้แล้วคุณมันก็ทำออกมาดีพอมันสวยเสร็จปุ๊บอ่ะพูฟมันก็จะมีบ้างตีกลับมาพูฟตีกลับมาพูฟตีกลับมา ก็แต่ผ่านไปช่วงระยะหนึ่งงานนี้ถ้าคุณทำงานสวย ได้ตรงกำหนด ฉิวครับ ฉิวเลย ถ้ามันเก่งจริงในวงการนี้นะครับอย่างที่อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์บอกไว้ทุกวงการไม่มีไส้แห้ง
ทำงานของตัวเองออกมาได้ดีมันก็สมควรได้รับผลตอบแทนที่ดี
ใช่ ซึ่งมันเก่ง ใช่
ทีนี้โปรแกรมที่ใช้อะพี่เราจำเป็นต้องมีพื้นฐานโปรแกรมอะไรบ้าง
อืม อืม จะเป็นสามสามส่วน แยกส่วนก่อนเป็นฝ่ายวาด ฝ่ายวาดคุณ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 วาดมาเลย คุณวาดมาเลยเพราะเราเอามารวมสามคนนี้ในไม่ได้เพราะว่าแม่งงานจะชนกันเอาวาดมาเลยวาดออกมาเป็นเศษกระดาษมาเลยสเก็ตมาเลย อ่ะสเก็ตมาเลยแล้วก็แก้ไหนสเก็ตอันไหนสเก็ตมาอันนี้หนึ่งคนละต้องวาดรูปเก่งอ่ะคนที่สองคุณต้องปั้นเก่ง ปั้นเก่งปั้นก็คือปั้นเป็นรูปองค์จริงๆอ่ะปั้นเป็นรูปองค์จริงๆเพื่อที่จะเอาไปขึ้นบล็อก อันที่สามคุณใช้โปรแกรมสามมิติในคอมเก่งคุณต้องปั้นเหรียญขึ้นมาเหรียญหนึ่งผมมีตัวอย่างเพียบเลย
พี่พี่ฮกไอ้ปั้นไอ้ปั้นเก่งของพี่อ่ะกับโปรแกรมสามสามมิตินี่คือยังไงอ่ะมันมันไม่ได้เหมือนกันเหรอ
เออ ปั้นคือปั้นมือ ปั้นมือปั้นคือปั้นมือปั้นคือปั้นมือเอามาเป็นรูปแค่สองมิติเท่านั้นแค่เป็นนูนแค่เป็นนูนสูง เออแค่เป็นนูนสูงมาแล้วอ่ะไปทำประยุกต์ใช้ต่างแกะบงแกะบล็อกแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการขึ้นเหรียญสามมิติการขึ้นทำรูปแบบสามมิติในคอม render ให้เสร็จออกมาพร้อมโปรโมท
อืม
ถ้างั้นก็หมายความว่าส่วนที่จะต้องใช้ไอเดียออกแบบมากที่สุดนี่ก็น่าจะเป็นพวกฝ่ายที่เป็นสเก็ตปะ
ใช่ฝ่ายไอเดียใช้สเก็ตสุดเยอะสุด
อืม
ฝ่ายสเก็ตใช้ไอเดียเยอะสุด ทุกอย่างมันเริ่มมาจากฝ่ายสเก็ตเลย
ฉะนั้น คิดว่าตรงนี้น่าจะเงินดีสุดไหมคนที่สเก็ตเนี่ย
ดีสุดไหม อันนี้แล้วแต่ว่าโรงงานไหนไปเน้นอะไร
อ๋อ ฮะ
มากกว่า
ก็คือว่าสรุปสรุปง่ายๆก็คือว่าในอ่ะ ใน part ของเรื่องของดีไซน์อ่ะจะมีอยู่สามขั้นตอนก็คือการสเก็ต อ่าพอสเก็ตเสร็จก็เอาไปปั้น ปั้นปั้นมือก็คือปั้นให้มันเป็นรูปร่างเพื่อที่จะเอาไปทำบล็อกใช่ไหมครับพี่
ปั้นมือหนึ่งเลยเราจะไปทำส่วนที่ส่วนอื่น เราจะไปทำส่วนอื่นที่มันไม่ใช่เหรียญ เราจะไปทำส่วนที่มันเป็นรูปหล่อ เพราะว่ามันไม่ได้มีพระมันไม่ได้มีแค่พระเป็นเหรียญอย่างเดียว
อืมครับ
มันจะมีเป็นรูปหล่อที่ที่เป็นอาจจะเป็นของแถมแจกยกลัง อาจจะเป็นเป็นรูปหล่อที่อ่ะเอามาเป็นรายการแถมเอาเป็นรายการแจกก็ได้
อืม แล้วก็พอพอพอหลังจากนั้นมันก็จะมีเอ่อ อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการทำรูปสามมิติในคอมพิวเตอร์เอาไว้สำหรับที่จะเอ่อ พี อาร์ ทำโฆษณาออกไป
ใช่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  อืม
โอเคเออกูไม่มีละเอกมีอะไรบ้าง
ก็ไม่มีหรอก
โอเควันนี้ขอขอบคุณ พี่บิ๊กมหาหิงกับกับการมาให้ความรู้เกี่ยวกับวงการพระเครื่องแล้วก็เออเปิดแนวทางอาชีพนักออกแบบอย่างเราเราว่าสามารถที่จะออกแบบพระเครื่องได้ แล้วก็ขอฝากช่องทางในการฟังพอดแคสต์ของเราในช่องทาง YouTube ไฟล์แล้วก็ SoundCloud นะครับ ก็วันนี้ผมแบงค์แล้วก็ดิวนะครับขอตัว ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมสวัสดีครับ